วันนี้ก็ช่วงเวลาเย็นนะครับผมมาแวะโรงเรียน ที่โรงเรียนหน่อย ครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ โอ้4 โมงเย็นแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ มันเลยเวลา เพราะว่ามีนี่อยู่ในกีฬาเนี่ย นี่ครับ แหม เด็กๆเริ่มมากันแล้วเริ่ม พวกรถรับส่งนี่ก็รอเก้อไปครับ พวกเด็กๆก็เขินอายไปได้นะ <laughs> ออดดังแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย4 โมงแล้ว แหมพวกเด็กๆนี่ก็เขินอายไปได้ทำเป็นหนีกล้อง <laughs> แหมทำเป็นหลบหนีทำให้พวกนี้ <laughs> ทำเป็นหนีทำเป็นหนี <laughs> นั่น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 นะนั่นนะ <laughs> ไม่อยากออกกล้องนอกงั้นเถอะ <laughs> ที่เหลือก็กลับบ้านกันแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็มาดูที่อาคารสองนะครับผม ทาสีใหม่ครับผม โฉมใหม่กิ๊บเลยนะครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันครับผม นี่ก็ข้างหลังอาคารสอง ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสาม อาคารที่เราเคยอยู่ห้องนะครับผม ห้องนี้ มาดูรอบๆกันครับผม เอ้ย มาดูรอบอาคาร นี่ครับ นี่ก็หน้าอาคารสองเลยครับ ทาสีใหม่ ใหม่เอี่ยมเลยครับ นี่ครับ ห้องวิทย์ห้องคณิตห้องพยาบาลห้องอังกฤษที่ไหนประมาณเนี้ย ตามเคย อือฮึ อืม นะครับ อือฮึ บรรยากาศรอบโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มีเล่นกีฬา บางคนก็กลับก่อนเลยครับ บางคนก็ยังดูอยู่ อา ก็ ตรงนี้ก็เล่นฟุตบอล นะครับ เนี่ย ตอนนี้ธงก็เหลือครึ่งเสาแล้วครับผมเนื่องจากว่า เขาไว้ทุกข์กับพระราชินีอยู่นะครับ มาชมบรรยากาศเล่นๆนิดหน่อยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ ครับ
คอจะแตก
มาดูเขาเล่นกีฬานะครับ
ไม่ย้ายมีน้ำอุ่น
เอา ฟาดเปี้ยง เอา
คนเสียเจ็บคอแล้วค่ะ
อ่า